สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อกล้วยทิพย์วิมลนะคะ เป็นผู้ป่วยนะคะ อดีตก็คือเป็นโรค SLE นั่นเองนะคะ ข้อสำคัญก็คือจากอาการที่เราป่วยเนี่ย ลักษณะนะคะในการป่วยของเราก็คือเป็นภูมิแพ้ แพ้นะคะ เป็นแผลที่ริมฝีปากนะคะ เวลาที่เป็นนะบอกได้เลยว่าโหปวดสุดยอดนะคะ ข้อสำคัญเป็นเม็ดใสๆ เวลาที่มันแตกแล้วเนี่ย ข้อสำคัญก็คือเราทำยังไงก็รักษาไม่ได้นะคะ แต่โชคดีนะคะที่มาเจอนะคะ ในเรื่องของอาหารเสริมนะคะ เนี่ยค่ะ Scandia Oil ตัวเนี้ยค่ะ ตอบโจทย์เรานะคะ จากที่เราเป็นมา ห้า ปีนะคะ ฉะนั้นเวลาที่เราทานตัวนี้ลงไปเนี่ย วิธีการทานคนที่เป็นแผลริมฝีปากเนี่ย มันไอตัว Scandia Oil เนี่ยมันช่วยในเรื่องของลดการอักเสบถูกไหมคะ เวลาที่เราใช้เนี่ยก็ใช้วิธีกัดกัดกัดให้มันแตกนะคะ แล้วมันจะมีความรู้สึกว่ามันสามารถเชื่อมแผลในปากลดการอักเสบในปากของเราได้เลยนะคะ ภายในสิบนาทีเราจะรู้สึกเลยว่าอาการปวดตัวนี้มันทุเลามากๆนะคะ แล้วก็ภายในเจ็ดวันแผลในปากเราหายสนิทหมดเลยนะคะ แล้วก็เวลาที่เราทานเนี่ยค่ะ ปกติแล้วเป็นคนที่เหนื่อยง่าย หายใจไม่ค่อยสะดวก ข้ามสะพานลอยอย่างเงี้ยค่ะ เราสังเกตจากตัวของเราเองเลยว่าหนึ่งหายใจโล่งขึ้น สองดวงตาของเราก็จะไม่ฝ้าฟางจากที่ว่าเป็นเป็นรอยแบบเป็นริ้วๆเป็นอะไรอย่างเงี้ย เป็นเป็นสายใหญ่อะเนาะมันจะทำให้เราเนี่ยเปิดเอ่อมองอะไรไม่ค่อยชัด แต่เวลาที่เรามากินตัวนี้แล้วมันช่วยในเรื่องของเรื่องสายตาเราด้วยนะคะ ในตรงนี้มันตอบโจทย์ให้เราหมดเลย แล้วก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ ที่ได้มาเจอ Scandia Oil แค่วันละนะคะ ตอนนี้ป่วยอยู่ก็คือวันละสี่เม็ดเช้าสองนะคะ ก่อนนอนสองแต่ว่าหลังจากที่ทานตัวนี้มาได้สองเดือนนะคะ ก็จะเริ่มลดลงมาได้แล้ว เพราะว่าอาการของเราเริ่มปกติแล้วนะคะ สภาพก็คือตื่นเช้ามาหนึ่งเม็ดเย็นอีกหนึ่งเม็ดฉะนั้นวันหนึ่งเท่ากับสองเม็ดเราก็สามารถที่จะในเรื่องของสุขภาพได้ โดยที่ตอนนี้ไม่ต้องทานอาไม่ต้องทานยาหมอไม่ต้องอะไรเลยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะใน Scandia Oil ขอบคุณค่ะ ขอแชร์แค่นี้นะคะ